สวัสดีครับ วันนี้Tyga เปิดกล่องกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นกล่อง Panini Prizm EPL ได้มาจาก การร่วมสนุกกับทางเพจ Super Sub นะครับผมก็ได้รางวัลมาตอนช่วงปีใหม่ ก็ถือเป็นของขวัญปีใหม่ที่โอ้สุดยอดถูกใจมาก กล่องนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นกล่อง International ข้างในก็จะมี การันตี1ลายเซ็นเนาะจะเป็นตัว Red Star แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ใคร นะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะเปิดได้ใครในวันนี้ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง โอเค ชึบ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  เปิดตัดไหนดีไม่ให้กล่องเป็นรอย หนึ่งกล่อง มีทั้งหมด12ซอง12ซองซองหนึ่งมี5ใบ12 5เท่าไหร่60ป่ะ ตกเลขด้วย มาเรามาดูกัน โอเค สวยงาม ชวบ ข้างในก็โอเคนี่กล่องเนาะเก็บไว้ก่อน กล่องสภาพถือว่าดีเลย ได้มา โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนับก่อนเนาะนับสำรวจประชากรก่อนครบไหม10ซอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12อ๋อ12ซองครบครับผม12ซองตามนี้เนาะ สวัสดีครับ อ๋อน้องสุภชัยโอเคขอให้ฮิตๆครับเช่นกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ กล่องนี้ปกติผมไม่เคยซื้อมาเปิดเองนะจะเป็น ไปเบรกมาหรือไม่ก็รอซื้อมากกว่า เลยไม่มีประสบการณ์ในการเปิดว่ามันเรียงอะไรยังไง โอเค ชุบ ใบแรก อ่ะเอ๊ะ <laughs> อะไรจะมือดีจัดขนาดนั้นเมื่อกี้ใครแวบเห็นปะ เนี่ยลายเซ็นออกแล้ว <laughs> ลายเซ็นออกเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ไม่รู้ว่าใครเดี๋ยวขออนุญาตเก็บแยกไปก่อนนะเดี๋ยวบังไปก่อนเนี่ยลายเซ็นออก <laughs> ซองแรกก็เอาเลยเว้ย อ่ะเดี๋ยววางแยกไปก่อนนะ อ้าวเห็นแลบใช่ไหมเซนเชลซีเรียบร้อย <laughs> โอ้อะไรจะมือดีจัดนี่ซองแรกก็เปิดได้เชลซีละ เอ้ยเปิดแรกได้ไอ้นั่นละได้ลายเซ็นละ โอ้แล้วแถมมือลั่นเห็นหมดเลย แย่จริง อ่ะ โจต้า ลูคิก คาโบเร่ มองกาล่า และ คาเซมิโล โอเค insert เซตนี้ผมนี่ได้ครบไปตั้งนานแล้ว แต่อันนี้วันนี้เปิดมาเปิดเพื่อรีวิวเฉยพอได้เป็นของขวัญวันปีใหม่มาจากเพจ Super Sub ขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งนะครับผม โอเคครับ ต่อไป อันซูฟาติ อดีตเด็กเทพของบาร์ซ่า จับพลัดจับผลู ตกระกำลำบากมาอยู่พรีเมียร์ลีก เค เอ็นคุนคู คิลแมน บรูคส์ และ insert ตาโอเร่ เป็น firework นะ firework ปีหลังๆมาเริ่มทำเป็นแนวนอน แต่ผมชอบสมัยตอนที่มันเป็นทำเป็นแนวตั้งอะผมว่าสวยดี ใบสีใบรันยังไม่ออกนะ แต่ลายเซ็นมาแล้ว พี่จีนสวัสดีครับ คุณโจ สวัสดีครับ โอเค นูเนส ซาร่า ฮิมิเนส บราวน์ และ โอเค แม็กอลิสเตอร์ ไปเร็วๆเลยเนาะ เชลซีปีนี้มันมีใครบ้างอะไอ้ลายเซ็นเมื่อกี้คือพอดีเปิดมาแล้วแลบไปละ เรา spoil ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วว่าได้เชลซี แต่ดูไม่ทันว่าเป็นใคร <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเป็นใบสุดท้ายแล้วกัน โอเค โตนาลี่ อาคานยี่ มาร์ติเนส ไอน่าและใบสีใบแรก สีชมพูเป็น star pink star นะ Prizm ทีม สีอนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลเป็น ลองสตาฟ ช่องลองสตาฟ ลองสตาฟนะครับผม ใบแรกผ่านไป ใบสี ขออนุญาตแยกไอ้ใบ base ไปก่อนเนาะ เกะกะพื้นที่เดี๋ยวทำของร่วงอีก โอเค คราวนี้สีมารัวๆเลย จูเลียน อาวาเลส มูโดเก้ บวดพราวส์ มิโคเลนโก และ เบนชิเวล ใบสีใบที่2ชิบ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  ผ่านไปครึ่งทางแล้ว ข้างหลังเห็นละแวบๆ silver โอเค โทมิยาสึ โรเมโร ฮิวช์ คามินสกี้ อดีตเด็กแบ็กเบิร์น และ โอลิเวอร์สคิป เป็นไว silver ไปต่อครับผม กล่องนี้มีไม่กี่ซอง 12 ซอง 12 ซอง ซองนึงมี 5 ใบเลยไปเร็วได้ ขอให้เป็นกุลิตอ๋อใช่ครับ ขอเป็นกุลิต แต่เสียดายเนาะ ถ้ามันแบบได้ทีมสีแดงอะไรมันจะได้เข้ากับทีมไอเข้ากับไอ เขาเรียกอะไรเลสตาของไอรุ่นเนี้ย ถ้าได้ทีมสีแดงก็จะเป็น Red on Red สวยไปเลย แต่นี่คือได้เชลซีเป็นสีน้ำเงินไปละ กาเบรียล เคซุส สคิป วิลเลียมส์ บรูคส์ และไบ silver แอนโทนี กอร์ดอน สี่ซองสุดท้าย ชึบ โอเค กอร์ดอนอีกครั้ง เทเลมอง ฮามาดา โอเรรา และพี่หมุน เดอะหมุน แอนโทนี โอเค ก็เป็น insert ตัว Kaleidoscopic สามซองสุดท้าย โจโกเมส มัชบลี ซา คาเลน และ บราวน์ฮิล โอเค มา สองซองสุดท้าย เดี๋ยวมาลุ้นลายเซ็นกัน ว่าจะได้ใคร บิ๊กแม็ก โดคูเร่ พาลิซิก เบเยอร์ กิมาไรส์ อุ๊ปส์ กิมาไรส์ ทำหล่นไป และซองสุดท้ายไม่ต้องลุ้นอะไรมาก เพราะว่าจะไม่มี ลายเซ็นแล้ว พอลายเซ็นออกมาแล้ว เป็น silver อีกใบหนึ่งนะ สรุปไม่มี run เนาะ กล่องนี้ รายา กักโป เปรโด อามาดูนี และซูซ่า โอเค สรุป ได้ 2 ใบ 2 ใบ pink และ มาลุ้นกัน ใบสุดท้ายลายเซ็น บัตเปียกิลมอร์ ชุบชุบเชลซีเชลซีเป็นใคร โอ้โอ เหมือนลั่นแล้ว <laughs> น่าจะเป็น ชุบชุบเพนส์แมนเพนส์แมน ลูวิโควิล <laughs> โอเค เอาโค้ชมาตอนจังหวะ เปิดลายเซ็นพอดี อันนี้กล่องที่ได้มาจากพี่ซุปไองานไอที่จัดประกวดไอต้นคริสต์มาสอะ โอเคครับ สรุปนะโควิลเพนส์แมน สวยนะ คือถ้าดูจากแสงเนี่ย มันจะมีเห็นเงาเป็นรูป เป็นดาวดวงดาวเล็กๆระยิบระยับอยู่ข้างหลังการ์ด สวยทีเดียว โอเคครับผม ก็ จบไปอย่างรวดเร็ว คลิปนี้ประมาณ 10 นาที ได้ โควิลลายเซ็น แม่เสียดายเห็นเชลซีตอนแรกนึกว่าจะแบบมาพวกกุลิตเนาะ โอเค โอเคละ <laughs> ได้ฟรีมาไม่ต้องคิดอะไรมาก ขอบคุณนะครับผมที่ขอดูข้างหลังเหรอ ข้างหลัง อ่ะ ไม่ได้รัน มันไม่ได้รัน มันเป็นเลสตา มันจะแบบมีเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นดาวดาวอยู่ตรง ต้องเล่นกับแสงอะถึงจะเห็นว่าเป็นดาวดาว แต่พื้นมันจะเป็นพื้นสีแดง ถ้าเป็นทีมสีแดงก็จะแหลมไปเลย แต่นี้พอดีได้ทีมสีน้ำเงินก็เลยเป็น ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น red on red สมมติถ้าเป็นแบบเชลซี เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบแมนยู อาร์เซนอล ลิเวอร์พูลอย่างเงี้ย แล้วได้แดง red on red โอ้โหแหลมไปเลย เสียดาย ดันได้ เชลซีและโควิล โอเคครับผม ก็จบไปอย่างรวดเร็ว ขอบคุณนะครับที่ดูกันวันนี้ แล้วก็เดี๋ยววันหลังถ้าแบบได้กล่องอะไรมาใหม่เดี๋ยวมาเปิดให้ดูอีกเนาะ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ